หลวงปู่โง่นพบอาถรรพ์ถ้ำเขาตะบองนาค หลวงปู่โง่นโสรโย อดีตวิศวกรปริญญาผู้สำเร็จการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศสท่านมีความรู้ความสามารถถึงขนาดพูดได้7 ภาษา ก่อนที่ท่านจะเข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนาและเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้ามุ่งตรงต่อการปฏิบัตินั้นท่านเคยนับถือศาสนาคริสต์มาก่อน หลังจากที่ท่านเปลี่ยนศาสนาเข้ามาสู่ร่มธงชัยผ้ากาสาวพัสแล้วนั้นท่านก็เพียรเพ่งต่อการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ ในระหว่างการเที่ยวธุดงค์หลวงปู่ได้รู้ได้เห็นเรื่องราวแปลกๆที่นับว่าเป็นเหตุอัศจรรย์อันจะได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง หลวงปู่โง่นโสรโย แห่งวัดพระพุทธบาทเขารวกท่านเล่าว่า เมื่อสมัยหลายสิบปีก่อนโน้นหลวงปู่โง่นท่านท่องเที่ยวธุดงค์อยู่แถวตาคลี ได้พบกับหลวงพ่อพรหมที่เขาช่องแค เกิดความสนิทสนมนับถือกันมาก ได้แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กันหลวงพ่อพรหมสำเร็จวิชาดินน้ำลมไฟมีฤทธิ์มาก เป็นวิชาของโยคีระดับพรหมฤาษี อันว่าพรหมฤาษีนี้เมื่อถึงกาละมรณภาพจะไม่ยอมมรณภาพหากแต่จะเข้าฌานขั้นสูงระดับไก่วันโยคภูมิเทียบเท่าสมาบัติ8ถอดจิตวิญญาณหรือกายทิพย์ขึ้นไปอยู่ในภพภูมิพิเศษระหว่างดวงอาทิตย์กับผืนโลก เพื่อโปรดสัตว์ในสังสารวัฏคล้ายโพธิสัตว์ไม่ชอบอยู่พรหมโลกเพราะไม่สะดวกในการขึ้นลงเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ สมัยก่อนโน้นแถวตาคลีขึ้นไปเป็นป่าใหญ่มีเสือช้างและสัตว์ป่ามากมาย ชุกชุมไปด้วยไข่ป่าพระธุดงค์ไปตายกันมากตายเพราะไข่ป่าก็เยอะตายเพราะถูกสัตว์ป่าทำร้ายก็ไม่น้อย สาเหตุที่พระธุดงค์ตายกันมากนั้นเป็นเพราะศีลด่างพร้อยศีลขาดศีลทะลุไม่สำรวมตนอยู่ในศีลพระวินัย227ข้อ เรื่องนี้ถือเป็นกฎตายตัวเพราะธุดงค์ศีลเศร้าหมองเมื่อใดตายเมื่อนั้น แต่ถ้าดวงแข็งอาจไม่ตายแต่ถึงคางเหลืองหลวงพ่อพรหมเขาช่องแคบอกให้หลวงปู่โง่นพึงระวังสังวรเรื่องศีลให้จงหนัก หลวงปู่โง่นท่านเล่าว่าเพราะเชื่อหลวงพ่อพรหมเขาช่องแคทำให้ฉันระวังตัวแจทุกฝีก้าวขณะอยู่ในป่า กลัวศีลจะขาดอย่างที่สุด ที่ถ้ำใหญ่เขาตะบองนาคห่างจากถ้ำพรสวรรค์มาทางตะวันออกไม่ไกล ฉันเข้าไปบำเพ็ญภาวนาอยู่หลายเดือนเป็นถ้ำออกจะลี้ลับชอบกลภายในถ้ำมีเครื่องใช้ไม้สอยของคนโบราณเป็นต้นว่าถ้วยโถโอชามถาดพานเป็นสำริดเป็นเงินเป็นนาค ชาวบ้านมักมาขอยืมไปใช้ใส่อาหารถวายพระในวันทำบุญประเพณี แต่ตอนหลังๆมาปรากฏว่า ชาวบ้านยืมไปแล้วไม่นำมาส่งคืนที่ถ้ำเรียกว่าเบี้ยวหรืออมเอาไว้เป็นสมบัติของตัวเองเสียเลย ลึกเข้าไปในถ้ำข้างในมีหีบไหสมบัติมากพวกทองคำมีเป็นหีบ หีบนั้นทำด้วยศิลาคล้ายหินอ่อนหลวงปู่ง่วนเล่าต่อไปว่า ต่อมามีพระธุดงค์มากัน 3-4 รูปท่าทางขลังเอาเรื่องสักยันต์เขียวพืชเต็มตัวเป็นพระเก่งวิทยาคมแสวงหาเหล็กไหลไพลดำตลอดถึงสมบัติของคนโบราณ เมื่อมาถึงพวกท่านก็ทำพิธีขอสมบัติในถ้ำกับเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ถึง3 วัน 3 คืนเกิดเสียงประหลาดในถ้ำเป็นเสียงคนร้องไห้เซ็งแซ่เสียงฝีเท้าม้าฝีเท้าช้างเสียงม้าเสียงช้างร้องสนั่นคล้ายๆกองทัพยกมาแต่พระธุดงค์คณะนั้นไม่กลัวไม่หวั่นไหว สามารถสะกดเสียงประหลาดลี้ลับเหล่านั้นให้สงบลงได้แล้วเข้าไปในถ้ำสมบัติโบราณขนเอาทองคำออกไปได้จำนวนมาก หลวงปู่ง่วนเล่าว่า ฉันนั่งทำสมาธิภาวนาสังเกตการอยู่ห่างๆไม่เข้าไปขัดขวางอะไรถือว่าทางใครทางมันไม่ขอเกี่ยวข้อง วันต่อมามีเสียงประหลาดดังขึ้นทางข้างหลังเสียงเย็นๆแต่ชัดเจนมากพูดว่า ท่านโง่นรีบออกไปจากถ้ำเดี๋ยวนี้ ฉันแปลกใจหันไปดูแต่ไม่เห็นมีใคร เอ๊ะใครมาพูด พอนึกอย่างนั้นก็ขนลุกเกลียว ทันใดก็ได้ยินเสียงดังครืนในถ้ำก็ตกใจ เสียงคล้ายถ้ำข้างในถล่มลงมา ตอนนี้ไม่คิดอะไรอีกแล้วฉันรีบคว้ากลดคว้าย่ามเครื่องบริขารที่พอจะหยิบได้ทัน เพ่นออกมาจากถ้ำไม่ยอมเหลียวหลัง พอออกมาไกลเกือบถึงตีนเขาก็ได้ยินเสียงดังครืนสนั่นหวั่นไหวจนแก้วหูจะแตกแผ่นดินไหวยวบฉันล้มกลิ้งลงทั้งยืนพอตั้งสติได้ลุกขึ้นยืนก็ยังเซแซดแซดพื้นดินยังสั่นสะเทือนอยู่มองขึ้นไปบนภูเขาเห็นฝุ่นคลุ้งตลบเต็มไปหมดไม่เห็นยอดเขาเลย ชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรแตกตื่นกันใหญ่เข้าใจว่าแผ่นดินไหวทำให้ภูเขาตะบองนาคถล่มลงมา ได้พากันแห่กันมาดู หลายชั่วโมงกว่าฝุ่นคลุ้งจะจางลงพอที่จะทำให้เห็นยอดเขาตะบองนาคส่วนนั้นถล่มราบลงมาลักษณะยุบตัวเองทำให้ถ้ำใหญ่พังทลายย่อยยับปิดทางเข้าถ้ำหมดสิ้น ถ้าฉันยังอยู่ในถ้ำไม่ยอมออกมาเป็นต้องร่างแหลกไม่มีชิ้นดีกลายเป็นผีเฝ้าถ้ำแน่ๆเมื่อถามท่านว่าเสียงคนพูดบอกให้หลวงปู่รีบหนีออกไปจากถ้ำนั้นเป็นเสียงใครกันแน่ หลวงปู่โง่นท่านก็ตอบว่าพูดยากอยู่นะเสียงพูดนั้นมองไม่เห็นตัวคนพูด จะว่าเป็นเสียงโอปปาติกะหรือผีเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขามาบอกก็พิสูจน์กันไม่ได้ตามทางวิทยาศาสตร์ ถ้าฉันจะบอกว่าเป็นเจ้าถ้ำเจ้าเขาหรือพวกเทพเทวดามาเตือนด้วยความหวังดีถ้าตอบแบบนี้อาจจะถูกนักวิชาการสมัยใหม่โจมตีเอาได้ว่าฉันเชื่องมงาย แต่อย่างไรก็ดีฉันมีความเชื่อมั่นอยู่ลึกๆว่าที่ฉันรอดตายออกมาจากถ้ำถล่มได้ทันท่วงทีนั้นก็เพราะฉันรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ตามที่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคได้ตักเตือนไว้ก่อนหน้านั้นเมื่อพระธุดงค์รักษาศีลได้เรียบร้อยในป่าอำนาจคุณพระรัตนตรัยย่อมจะช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองเวลาตกอยู่ในที่คับขันอันตราย หลวงปู่โง่นเล่าเรื่องเขาตะบองนาคตอนถ้ำถล่มและก็ต่อด้วยทองคำที่พระคลังวิชาพากันขนออกไปได้จำนวนหนึ่งว่า พระเหล่านั้นเมื่อพ้นถ้ำออกไปได้ไกลแล้วก็เสียอกเสียใจกันจนเป็นบ้าเพราะเหตุว่าทองคำที่ได้เป็นนั้นกลายเป็นกระดูกผีไปหมดสิ้น นับเป็นเรื่องแปลกประหลาดอาถรรพ์ที่ยากจะอธิบาย